จะ Post Facebook บน iPhone แต่โพสต์ไม่ได้
ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขนี่ละสาเหตุตำแหน่งจุดแทรกอยู่ระหว่างตึกกับที่ตำแหน่งสิบสาม
อันนี้คือผมอยู่ช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะครับ
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดจิต
อ่านี่แหละสาเหตุ แล้วผมก็ปัดขวามา
ซ่อนตัวเลือกพื้นหลังทางเลือกอยู่ไม่มีพื้นแสดงตัวเลือกพื้นหลังทางรูปภาพเครื่องหมายทับวิแท็กผู้คนปุ่มความรู้สึกเครื่องหมายทับกิจกรรมปุ่ม
ความรู้สึกกิจกรรมเคาะเข้าไปเลือก อ่า เลือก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 
ยกเลิกปุ่มคุณรู้เลือกอยู่กิจกรรมปุ่มท้าเลือกอยู่ความรู้สึกปุ่มท้าเลือกอยู่ความรู้สึกเป็นที่รักปุ่ม
อ่าความรู้สึกความรู้สึก เป็นที่รัก อ่า ผมเลือกเป็นที่รักไปนะครับ
เป็นที่รัก นายหมอคอมสิทธิโชคกำลังรู้สึกเป็นที่รัก
อ่า คือผมเข้า Facebook มาแล้วก็เลือกสร้างโพสต์ไปใส่ข้อความแล้วคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ก็เขียนนี่แหละสาเหตุ แล้วผมก็ไปเลือกความรู้สึกเป็นที่รักแล้ว ผมก็ต้องการปัดซ้ายย้อนกลับมาที่ปุ่มโพสต์
แถบนำทาง
อุ้ย ทำไมเป็นคำว่าแถบนำทางล่ะ คือถ้าคุณใช้การปัดซ้ายปัดขวา แล้วเผอิญไปเปิดฟีเจอร์นี้ คุณก็จะเป็นแบบนี้
นายหมอคอมสิทธิโชคแถบนำทาง
เออ แถบนำทาง ปัดซ้ายย้อนกลับมา
แถบนำทาง
แถบนำทาง แต่จริงๆตรงนี้ ถ้าเราเขาเรียกว่าแตะบนขอบหน้าจอด้านบนใต้แถบสถานะ คุณจะเจอแบบนี้ อ่ะ ปึ๊บ
ยกเลิกปุ่ม
ยกเลิก
สร้างโพสต์หัวข้อโพสต์ปุ่ม
สร้างโพสต์ โพสต์
โพสต์ปุ่ม
อ้าวแล้วก็ติดอยู่ตรงนี้เลยมีอยู่แค่เนี้ย
สร้างโพสต์ยกเลิกยกเลิกสร้างโพสต์ปุ่ม
ผมเคยบอกเมนูนี้แล้วครับว่า จ <laughs> ริงๆ พวกเราที่ใช้งาน voice over อยู่ ควรจะปิดก็คือการนำทางแบบเป็นกลุ่ม คือวันนี้มีสมาชิกโทรเข้ามานะครับผมต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะ Post Facebook แล้วเขาอย่างเงี้ย อ่าคุณ
นายหมอคอมสิทธิเป็นที่รักเลือกความเป็นส่วนตัวสาธารเป็นที่รักนายหมอคอมแถบนำทาง
นายหมอคอม อ่าเนี่ยครับแล้วเขาปัดซ้ายย้อนกลับมา จะหาปุ่มโพสต์แต่มัน
แถบนำทาง
เจอคำว่าแถบนำทาง แบบนี้แก้ไขง่ายๆครับ ทำอย่างไรตามกันครับ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับผมนายหมอคอมนะครับ
เพื่อเปิด
แหมเพิ่งมาสวัสดีกันนะครับ กับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ ใครเจอปัญหาแบบเมื่อสักครู่นี้กับแอปอื่นๆ หรือจะเป็นกรณีแบบนี้ก็ตามนะครับผมที่อยู่ๆก็ปัดซ้ายปัดขวาไม่เจอสิ่งที่เราคุ้นเคย เพราะว่าคุณไปเปิดการนำทางแบบเป็นกลุ่มครับ วิธีการแก้นะครับ ง่ายๆ เข้าไปที่การตั้งค่า เข้าไปที่การช่วยกันเข้าถึง เข้าไปที่ voice over แล้วก็ปัดขวาไปหาการนำทาง ถ้าคุณเลือกอยู่ว่าเป็นแบบเป็นกลุ่มเข้าไปครับ แล้วก็เลือกปัดขวาไปหาคำว่านำทางแบบไม่เป็นกลุ่ม แล้วก็หนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งให้เขาเลือกตรงนั้น เท่านี้เองก็เสร็จแล้ว แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งครับที่ผมจะพาวันนี้ก็คือเข้าการตั้งค่าด่วนของ voice over ครับ วิธีการคือ สอง นิ้วแตะสี่ครั้งนะครับผม อันนี้ใช้ได้ใน iOS สิบห้า นะครับ ปัจจุบันเป็น สิบห้าจุดสอง อ่ะ เดี๋ยวผม สอง นิ้วเคาะสี่ครั้ง ปึ๊บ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 
การตั้งค่า voice over หัวข้อ
แต่ถ้าใครทำแบบนี้ไม่ได้ อย่าลืมไปตามที่ผมบอกนะครับอ่ะเข้ามาแล้วครับ การตั้งค่า voice over แบบการตั้งค่าด่วนปัดขวาไปที่การนำทางแบบเป็นกลุ่มครับ
เสร็จสิ้นปุ่ม
อ่าปัดขวาไป
ฟิลเตอร์ ช่องค้นหา
ขวาไปเรื่อยๆหนึ่งนิ้วปัดขวา
ช่องค้นหา ช่องค้นหา ช่องค้นหาการป้อนอักษรเบรล
อุ้ยอุ้ย อ่า
อักษรเบรลอย่างเป็นแบบ
เมื่อกี้
หก จุด ปุ่มสามารถปรับได้
ให้ ถ้าใครปัดไม่มาเพราะว่า
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้น หรือลงเพื่อปรับค่า
คุณนำทางแบบเป็นกลุ่มอยู่ ให้หนึ่งนิ้วแตะตรงกลางหน้าจอ แล้วหนึ่งนิ้วปัดขวามา
การหลบเสียงเปิด
การหลบเสียง
กิจกรรม ปิดปุ่ม
กิจกรรม
ข้อความเตือนอักษรเบรล เปิด
อ่า
แต่ความเร็วการอ่านออกเสียงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ปุ่มคำบรรยายสื่อ
ยังยังไม่ใช่ปัดขวาต่อ
เสียงพูด และคำอธิบาย
อ่า
เปิด
ยังไม่เจอ
คำอธิบายรูปภาพเปิด
ยังไม่เจอ
ตารางอักษรเบรลค่าเริ่ม
เออ
ทิศทางของท่าทางอัตโนมัติ
อุ้ย
นำทางรูปภาพ ตลอดเวลา ภาษา ไทยไทยปุ่ม
ยังไม่เจอเกือบแล้วเกือบแล้ว
ระดับเสียง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ลักษณะการนำทาง เป็นกลุ่ม ปุ่มสามารถปรับได้
นี่ครับ เจอแล้วลักษณะการนำทาง
ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
ลักษณะการนำทางเป็นกลุ่มนะครับ ให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปุ๊บ
ลักษณะการนำทาง หัวข้อ
แล้วปัดขวามาหา
ไม่เป็นกลุ่ม
ไม่เป็นกลุ่ม เนี่ย ถ้าปัดขวาอีก
เลือกอยู่ เป็นกลุ่ม
เขาเลือกอยู่เป็นกลุ่ม เราต้องปัดซ้ายย้อนกลับมา
ไม่เป็นกลุ่ม
หรือปัดขวาหาคำว่าไม่เป็นกลุ่ม แล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
เลือกอยู่ ไม่เป็นกลุ่ม
คราวนี้ครับ home ออกมาได้เลยครับ กด home ออกมา หรือหนึ่งนิ้วลูดขึ้น
ข้อความไม่ได้อ่านสามข้อความ
กรณีใครใช้ iPhone สิบ ขึ้นไป
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
แล้วคราวนี้เข้า Facebook ใหม่ เข้า Facebook ใหม่
โฟลเดอร์ ชาพิน โฟลเดอร์ Facebook Line Facebook
อ่าปึ๊บ
แต่สองครั้ง Facebook ยกเลิก ปุ่ม
อ่า
สร้างโพสต์โพสต์
เนี่ย
นายหมอคอม เป็นที่รัก
คราวนี้เราสามารถ
ลิงก์หนึ่งจากหนึ่งเลือกความเป็นส่วนตัว เพิ่มโพสต์ลงในอัลบั้มนี่ละ สาเหตุ ช่องป้อนข้อความ
นี่
แต่สองครั้งเพื่อแก้ไขใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงเพิ่มโพสต์ลงเลือกความเป็นส่วนตัวเป็นที่รักและนายหมอคอมสิบโพสต์
เขียนอะไรก็ตาม แล้วปัดซ้ายย้อนกลับมาหาปุ่ม ซ้าย ซ้ายซ้าย
ปุ่ม
โพสต์นะครับ สามารถกดโพสต์ได้แล้ว เมนูจากที่คำว่า แถบนำทาง ก็จะหายไป ทำให้เราไปยังเมนูส่วนต่างๆ บนหน้าจอได้โดยการปัดซ้ายปัดขวาตามปกติกรณีที่ใครถนัดแบบนี้ ซึ่งเป็นรูปแบบเดิม แต่ถ้าใครเผลอไปเปิดการนำทางแบบเป็นกลุ่มขึ้นมา คุณจะเจอกรณีแบบเมื่อกี้ วิธีแก้ก็คือต้องลูบเอาส่วนบนหรือส่วนล่างแล้วค่อยปัด ปัดแล้วก็จะติดอยู่ในการนำทางส่วนนั้นนะครับ นี่ก็เป็นแบบวิธีการแก้ไขปัญหาเพื่อเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ ใครเข้าไปในแอปไหนแล้ว แล้วปรากฏว่าติดแบบนี้ ซึ่งวันนี้มีเพื่อนๆพี่ๆโทรมาแล้วโพสต์ Facebook ไม่ได้ ปัดไปเจอแถบนำทางแบบนี้ ก็ไปตั้งค่าใหม่แบบนี้นิดนึงเป็นการนำทางแบบไม่เป็นกลุ่ม อย่าลืมนะครับ ใครที่เข้าแบบผมไม่ได้ ไปที่การตั้งค่าครับ แล้วหลังจากนั้นไปที่การช่วยกันเข้าถึง เข้าไปที่เมนู voice over หลังจากนั้นไปที่การนำทางแบบเป็นกลุ่มนะครับ เข้าไปแล้วก็เลือกแบบไม่เป็นกลุ่มนะครับ พอเลือกอยู่ไม่เป็นกลุ่ม คุณก็จะสามารถโพสต์ Facebook เล่น ไลน์ เล่นอะไรได้ตามปกติ ซึ่งตรงนี้ผมเคยทำสื่อไว้แล้ว แต่ว่าอันนั้นก็เป็นบอกว่ามีความสามารถใหม่ แต่ว่าเออหลายคนอย่าไปเปิดเล่นนะครับ เพราะเปิดเล่นแล้วเดี๋ยวคุณจะทำอะไรไม่สะดวกเหมือนเคย วันนี้ก็เอากรณีศึกษามาฝากกันอีกแล้วกับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ครับ ลาไปก่อนแล้ว ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว